พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ นี้สำหรับชาวพุทธของเราได้ยึดได้เกาะไว้เป็นหลักใจเสมอไป เรียกว่าเป็นผู้มีที่พึ่งภายในใจ ไม่ไขว่คว้าไม่ว้าเหว ไม่เลื่อนลอยเหลวไหลคือผู้มีหลักใจในนามของความเป็นชาวพุทธ แล้วปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนาที่สอนไว้ ชื่อว่าเป็นผู้มีหลักใจ ศาสนาออกมาจากท่านผู้บริสุทธิ์ คือพระพุทธเจ้าของเรา เป็นผู้รู้แจ้งแทงทะลุไปหมดไม่มีสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะไม่ ทรงรู้ทั่วถึง รู้ทั่วถึงได้หมดจึงเรียกว่าโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งทั้งภายในทั้งภายนอก ภายในคือกิเลสตัณหามีมากน้อยหรือแทรกซึมอยู่ภายในพระทัย ทรงชำระสาสางกำจัดออกไปได้หมดจนกลายเป็นจิตที่ว่างเปล่าจากสมมุติโดยประการทั้งปวง นี่เรียกว่า โลกวิทู รู้แจ้งภายในตลอดทั่วถึง โลกวิทูภายนอกคือรู้แจ้งตามสภาพแห่งความเป็นจริงทั้งหลาย ทั้งสัตว์ทั้งบุคคล ทั้งบาปทั้งบุญทั้งนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน นี่คือความจริงแต่ละอย่างละอย่างพระองค์ทรงทราบโดยตลอดทั่วถึงนี่เรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่ง ภายนอก สิ่งใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ ก็นำมาสั่งสอนสัตว์โลกให้บำเพ็ญคุณงามความดีเข้าสู่ สายทางที่จะเป็นสถานที่ เป็นความสุขความเจริญ เช่นสั่งสอนให้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี้ เป็นสายทางที่จะหนุนจิตใจให้เข้าสู่มรรคสู่ผลเบื้องต้นตั้งแต่มนุษย์สมบัติขึ้นไป จนกลายขึ้นไปเป็นสวรรค์สมบัติชั้นนั้นๆแล้วเป็นพรหมโลก ขึ้นไป พ้นจากนั้นแล้วก็กลายเข้าถึงนิพพานได้นี่ <coughs> นี่ คือจิตวิญญาณของสัตว์ ที่แสดงมาเหล่านี้ เป็นผู้ ควรแก่การ เข้าถึงธรรมธาตุได้ นอกจากนั้นเช่นดินฟ้าอากาศ แร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่เต็มโลกธาตุนี้ ไม่มีวัตถุสิ่งใดที่จะก้าวเข้าถึงธรรมธาตุนั้นได้เหมือนอย่างจิตวิญญาณของสัตว์ที่ชำระถึงขั้นบริสุทธิ์แล้ว นี่ละพุทธศาสนาท่านสอนด้วยความรู้แจ้งทั้งภายใน ทั้งภายนอกขอให้ชาวพุทธของเราเป็นที่ตายใจ ว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มาสอนโลก สอนด้วยโลกวิทูรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วแล้วจึงนำสิ่งเหล่านั้นมาสอนโลก ให้ งดเว้นในสิ่งที่ไม่ดีดังที่ทรงพบทรงเห็นแล้วมาแสดงต่อสัตว์โลก เช่นบาป นรก เปรตผี ที่ให้ได้รับความทุกข์ความลำบากจากการสร้างกรรมของชั่วของตนนี้ พระองค์ก็ทรงสั่งสอนให้ละเว้นสิ่งเหล่านี้ การละเว้นความชั่วนั้นต้องได้ฝ่าได้ฝืนได้บึกได้บืนต่อสู้กันจริงๆไม่เช่นนั้นความชั่วมีกำลังมากอยู่แล้วภายในหัวใจ จะผลักดันจิตใจกายวาจาความ กิริยาทุกอย่างของเราเข้าไปสู่ทางความชั่วช้าลามกจนเป็นการกระทำบาปกรรมด้วยจิต ด้วยวาจาด้วยกาย ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเครื่องมือของกิเลสความชั่วช้าลามก มกที่จะนำสัตว์ผู้ทำนั้นให้ตกนรกโดยถ่ายเดียวเท่านั้น นี่พระองค์ทรงสอนไว้อย่างนี้ ฝ่ายดีก็แสดงไว้เรียบร้อยแล้ว นี่สอนไว้โดยความถูกต้องแม่นยำขอให้พี่น้องชาวพุทธเรา ได้ยึดเป็นหลักเป็นเกณฑ์อย่าควายอย่าคว้าว่าสิ่งนั้นดี ต้นไม้ดีเจดีย์ใหญ่ดี วัดร้างดีสถานที่นั่นขลังสถานที่นี่ขลังมันขลังด้วยความลมลมแรงแรง หาสาระไม่ได้ ไม่เหมือนธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ยึดเป็นหลักเป็นเกณฑ์พ้นเช่น ยึดพุทโธธัมโมสังโฆเข้าสู่ใจ อยู่โดยสม่ำเสมอไม่เลือกอิริยาบถว่ายืนเดินนั่งนอน ให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆอันเป็นหลักยึดของใจที่ตายตัวแม่นยำนี้อยู่ภายในใจเสมอ จึงสมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธ แล้วก็เป็นที่แน่นหนามั่นคงภายในจิตใจของเรา ตายแล้วไม่ไขว่คว้า มีที่ยึดเรียบร้อยแล้วคือศีลธรรมภายในใจ คนนั้นมีความชุ่มเย็นเป็นสุขอยู่ภายในหัวใจของตนทุกเวลา สมบัติเงินทองเข้าของมีมากมีน้อยนั้นเป็นเรื่องสมบัติภายนอก เป็นสิ่งที่เกิดมาภายหลัง ส่วนที่เกิดมาพร้อมกับตัวเองนั้นคือบุญคือกรรมเราได้สร้างติดตัวเราไว้แล้วสิ่งนี้จะติดแนบในใจของเราไปทั้งทางดีทางชั่ว ถ้าหนักไปทางชั่วก็พาเราให้ล่มจมได้ ถ้าเราหนักไปในทางที่ดี ก็จะ พาเราให้ไปดีได้โดยอาศัยใจเป็นเป็นสำคัญใจมีที่เกาะที่ยึดความดีนี่แล้วความดีนี้จะพาเข้าไปสู่ สถานที่ดีคติที่พึงหวังโดยลำดับไป นี่เราเป็นชาวพุทธขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ยึดหลัก พุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่เลิศเลอ ไม่มีอันใดเสมอเหมือนได้เลยเข้าเป็นหลักใจ จะเป็นจะตายขอให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆเสมอเรียกว่าสร้างหลักใจ สร้างเรือนใจ ให้ใจมีที่เกาะมีที่ยึด มีที่นับถือฝากเป็นฝากตายได้แล้วผู้นั้นจะมีความร่มเย็นเป็นสุข